สวัสดีค่ะ Theory Test UK for Thai นะคะ ใครเตรียมตัวสอบจำเป็นจะต้องสะสมหัวข้อไว้เยอะๆนะคะ วันนี้ตามสัญญานะคะ ไขข้อข้องใจ Traffic Light นะคะ Light Signal Control in Traffic หรือว่าพวก Traffic Light ต่างๆนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาดูนะคะ อันนี้คือออกข้อสอบแน่ๆเนาะ ให้รู้ไว้ก่อนนะคะเนาะ สองสามวันนี้ที่เอาไขข้อข้องใจมาลง พวกนี้จำให้ดีเพราะว่าออกแน่นอนนะคะ อันนี้คือหลักๆ เอามาเน้นให้นะคะ จะได้เห็นบ่อยเมื่อไหร่จำได้เองเนาะสำหรับคนเพิ่งเริ่ม แล้วเครียดมันต้องมีอารมณ์เครียดแน่นอน แต่ว่าให้รู้ไว้ก่อนว่าเมื่อไหร่เห็นบ่อยจะเริ่มจำได้ แต่พอครูแอนไขข้อข้องใจให้แบบนี้นะคะ จะทำให้เข้าใจพอเข้าใจแล้วมันจำเป็นนะคะเนาะพอเมื่อไหร่เข้าใจแล้ว thank you love เมื่อไหร่เข้าใจคือจะไม่ลืมนะคะ เพราะอะไรคะ กฎทุกกฎที่เราเรียนสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ใช้ได้ไปตลอดชีวิตสำคัญมากเนาะ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ค่อยๆสะสมไปแบบนี้ นั่งสมาธิก่อนดูหนังสือ ห้า นาทีนะคะ ช่วยได้หลายคนทำมาแล้ว สอบผ่านมาแล้วง่ายๆ ด้วยการนั่งสมาธิก่อน ลงมือดูหนังสือทุกครั้ง สมองของเราทำงานเหมือนคอมพิวเตอร์นะคะ เพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องเคลียร์อะไรไม่ดีออกก่อนเนาะ ข้อมูลเต็มใส่อะไรเพิ่มไม่ได้ เพราะฉะนั้นนั่งสมาธิเคลียร์ตัวเองนิดนึงนะคะเนาะ เชื่อว่าหลายๆคนเป็นแม่บ้าน ลูกเล็ก ลูกอ่อน เครียดแน่นอน เพราะฉะนั้นนั่งสมาธิหายใจลึกๆ สองสาม นาทีก็ยังดีนะคะ คือเคลียร์สมองตัวเองนิดนึง วันนี้ Traffic Light นะคะ ตัวนี้ชาร์ตนี้ขอให้จำไว้ให้แม่นๆเลย Traffic Light ไฟเขียวไฟแดงของที่นี่นะคะ จำชาร์ตนี้ให้ขึ้นใจ ไฟแดงนะคะเนาะ แดงก็คือให้หยุดใช่ไหมคะ แดงต่อไปคือ แดงกับเหลืองขึ้นพร้อมกัน ต่อไปคือเขียว พอเขียวแล้วจะเหลืองอย่างเดียว พอเหลืองอย่างเดียวแล้วจะแดง อันนี้คือสัญญาณไฟแดงทั่วไปในประเทศอังกฤษนะคะ เป็นแบบนี้เนาะ พยายามอย่าไปสลับจำสลับกับเมืองไทยนะคะเนาะ ก็คือเมืองไทยรู้สึกจะแดงเหลืองเขียวใช่ไหม แต่อันนี้ไม่ใช่นะคะ อยู่ที่นี่แล้วต้องเปลี่ยนใหม่นะคะ แดงพอไฟแดงแล้วต่อไป แดงกับเหลืองขึ้นพร้อมกัน ต่อไปจะเป็นเขียว พอเขียวแล้วจะเหลืองอย่างเดียว ชาร์ตนี้จำให้ขึ้นใจ ในข้อสอบจะสุ่มมาหนึ่งอันนะคะ คุณอาจจะไปเจอแดงกับเหลืองขึ้นพร้อมกัน แดงกับเหลืองแล้วเขาจะถามว่าต่อไปจะเป็นไฟอะไร ตอบว่าเขียวนะคะ ถ้าในในข้อสอบที่เราได้มา มีไฟเขียว มีไฟเขียวมาให้ แล้วถามว่าต่อไปจะเป็นไฟอะไร เหลืองอย่างเดียวนะคะ หรืออาจจะไปเจอข้อไหนที่เขาถามว่าไฟเหลืองแล้วต่อไปจะเป็นอะไร แดงนะคะ เพราะฉะนั้นชาร์ตนี้วนอยู่แบบนี้เนาะ ท่องให้ได้เห็นเป็นรูปให้ได้จำให้เป็นรูปนะคะ ไฟแดงเนาะ แดงแล้วต่อไปแดงกับเหลืองขึ้นพร้อมกัน พอแดงกับเหลืองขึ้นพร้อมกันต่อไปเขียว พอเขียวแล้วต่อไปจะเหลืองอย่างเดียว พอเหลืองอย่างเดียวต่อไปจะเป็นแดง ชาร์ตนี้สำคัญมากจำให้ขึ้นใจนะคะ Let me work ten minutes ten minutes ten minutes Okay thank you darling thank you นะคะ ชาร์ตนี้จำให้ขึ้นใจออกแน่นอนนะคะ mark ไว้เลยเนาะ ต่อไปถ้าเห็นแบบนี้นะคะ เห็นไอ้ตรงก็คือไฟเขียวไฟแดงทั่วไปใช่ไหม มีเลี้ยวขวาด้วยใช่ไหมคะ แต่ไอ้ขีดขีดหนึ่งเนี่ย ให้รู้ไว้เลยนะคะว่าเป็นของ trams นะคะ รถรางไฟฟ้า จะเห็นได้ตามเมืองหลวงใหญ่ๆนะคะ ใครอยู่เมืองต่างจังหวัดอาจจะไม่มีเนาะ เพราะว่าแอนครูแอนก็อยู่ต่างจังหวัดนะคะ แอนอยู่ต่างจังหวัดเหมือนกันไม่มีเนาะ เพราะฉะนั้นต้องรู้นะคะ เพราะว่าบางทีอาจจะไปเจอข้อสอบที่มีไฟเขียวไฟแดงแบบนี้เนาะ แต่มันมีขีดขีดขึ้นมาแบบเนี้ย ให้รู้ว่าเป็นของ trams นะคะ trams เอ่อ white light ก็คือมันมันเป็นขีดเดียวแต่ว่าเป็นไฟขาวเนาะ signal may be provided for trams นั่นเองนะคะ ส่วนไฟเขียวไฟแดงก็คืออทั่วไปใช่ไหม ก็มันมีทั้งของรถด้วย แล้วขีดขีดหนึ่งอันนี้ของ trams ก็คือทั้งรถแล้วก็ทั้ง trams หรือว่ารถรางไฟฟ้านั่นเองนะคะเนาะ ต่อไปนะคะ สัญลักษณ์แบบนี้เห็นได้ที่ไหนเอ่ย ใครรู้บ้าง level crossing นะคะ ก็คือทางรางรถไฟนั่นเองนะคะเนาะ เห็นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ flashing red light ถ้าเมื่อไหร่มัน flashing แล้วอันนี้เราก็ต้องหยุดแล้วนะคะ ห้ามนะ ถ้าเกิดว่าไปเดินข้ามแบบว่า flashing มาแล้วแล้วไปเดินข้ามอาจจะโดนนะคะ โดนได้เนาะ เคยเห็นมีป้ายแปะไว้ว่าโดน หนึ่งพัน นะคะ ถ้าเกิดว่า หนึ่งพัน ปอนด์นะ ถ้าเกิดใครขัดเหมือนกับว่าขัดขืนเนาะ เหมือนกับว่า เอ่อ ถ้า ถ้าเขาห้ามแล้วยังจะไปอย่างเงี้ย ถ้าโดนจับได้ขึ้นมาก็คือโดน หนึ่งพัน ปอนด์นะคะ uh, flashing red light mean you must stop เนาะ โจทย์ข้อนี้เห็นบ่อยๆนะคะ ก็คือถ้าเขาจะถามว่าถ้าเกิดว่ามีรถไฟผ่านไปแล้ว แต่ไฟแดงยัง flashing ยัง keep flashing นะคะ ตัวนี้คำตอบของข้อนั้นก็คือ wait นะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่ามีมีรถรถไฟไปแล้วหนึ่งหนึ่งลำ เรียกเป็นลำหรือเปล่า รถไฟไปแล้วหนึ่งลำใช่ไหมลำหรือเปล่า ถ้าผิดต้องขออภัยหนึ่ง go find it darling ถ้ามีรถไฟไปแล้วอะแต่ไฟมันยังกระพริบอยู่ แสดงว่ามีมาอีกนะคะ ยังมีมาอีกนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องหยุดรอต่อไปนะคะ เนาะอันนี้ flashing light นะคะ flashing red light เห็นหน้าตาแบบนี้ให้รู้ไว้เลยว่าใกล้รางรถไฟนะคะเนาะ อันนี้เดี๋ยวมาดูนะคะ motorway sign พวก motorway sign อ่ะ ป้ายอ่ะจะเป็นไฟนะคะ ป้ายไฟพวกนี้มันสามารถปรับเปลี่ยนได้เนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูอันนี้ก่อน motorway signal นะคะ ถ้าสมมุติว่า motorway มีอยู่ สี่ เลนหรือ ห้า เลนก็แล้วแต่นะคะ อยู่ดีๆ เลนไหนเลน เลนใดเลนหนึ่ง สมมุติว่าขวาสุดมีกากบาทขึ้นมาแบบนี้ เลนนั้นคือห้ามวิ่งนะคะ หรือว่าสมมุติว่ามันไปมีกากบาทอยู่เลนกลาง เลนกลางก็คือห้ามวิ่ง คือต้องคอยสังเกตเนาะ อันนี้สาเหตุว่าทำไมเขาถึงใช้เป็นป้ายไฟนะคะ เพราะว่าบางทีจะต้องระบายรถออก มันก็จะต้องเหมือนกับว่าปรับเปลี่ยนได้นะคะ อย่างอันล่างนะคะ accident ahead ให้วิ่งได้แค่ สามสิบ temporary maximum speed advices and information message พวก message sign พวกนี้เราก็จำเป็นต้องคอยดูไว้นะคะเนาะ อย่างข้างหน้ามีอุบัติเหตุจาก เจ็ดสิบ ลดเหลือ สามสิบ นะคะ เราก็ต้องคือจำเป็นจะต้องคอยสังเกตป้ายไฟทั้งหลายเนาะ อันนี้สำคัญมากนะ อันนี้สำคัญมากเพราะว่าเวลาอยู่ในห้องสอบ โอ้โห งงนะคะ มันมันคล้ายกันมีความคล้าย ดูแบบเนี้ยไม่คล้าย แต่เมื่อไหร่อยู่ในห้องสอบงงขึ้นมาทันที เจอมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นป้ายนี้ สองป้ายนี้ท่องดีๆเลย ถ้าเกิดว่าเป็นลูกศรทิ่มลงไปแบบนี้นะคะ แบบภาพบนเนาะ change lane นะคะ change lane ให้เปลี่ยนไปเลนซ้าย leave motorway at next exit มันจะเป็นลูกศรขึ้นก่อนถึงจะชี้ไปทางซ้าย อันนี้ดูดีๆนะคะ เพราะว่าออกนะคะ เห็นบ่อยมากในห้องสอบ change lane ลูกศรหัวทิ่มชี้ไปทางซ้าย leave motorway at next exit มันขึ้นมาก่อนที่มันจะชี้ไปทางซ้ายนะคะ เพราะฉะนั้นป้ายนี้ mark เอาไว้เลย สองป้ายนี้ออกนะคะเนาะต่อไปนะคะ fog อันนี้ก็คือให้ระวังหมอกเนาะ reduce นะคะ ก็จำเป็นต้องลดนะ ลดความเร็วนะคะ visibility ahead เนาะ ก็คือป้าย fog เนาะ จะมีหมอกหนานะคะ ส่วนอันขวามือ lane ahead closes นะคะ เลนขวาปิดนะคะ วิ่งได้ซ้ายกับกลางเท่านั้น Temporary maximum speed advises วิ่งได้ ห้าสิบ นะคะ End of restriction ก็มี End ขึ้นมาแบบนี้นะคะเนาะ เผื่อว่าไปเจอเนาะ อันนี้ก็คือทำมาไว้ให้ อันนี้ก๊อปรูปไปได้นะคะ ก็คือ mark เอาไว้ change lane หรือว่า leave motorway at next exit ไม่เหมือนกันนะคะ แต่มีความคล้าย เพราะฉะนั้น สอง อันนี้ mark เอาไว้เลยนะคะเนาะ เห็นบ่อยในห้องสอบ ต่อไปจะเป็น lane control signal นะคะ ถ้าอันนี้หมายจำลองใน มอเตอร์เวย์นะคะเนาะ ซ้าย สองเลนซ้าย เลนกลาง แล้วก็ทั้งหมดมี ห้า เลนใช่ไหม ไอกากบาทก็คือห้ามวิ่งใช่ไหมคะ สองเลนขวาห้ามวิ่ง ส่วนเลนกลางเนี่ยเป็นลูกศรหัวทิ่มจำได้ไหมคะ ลูกศรหัวทิ่มคือ change lane เห็นแบบนี้เมื่อไหร่ วิ่งอยู่มอเตอร์เวย์แล้วเห็นสัญลักษณ์เปลี่ยนเป็นแบบนี้เมื่อไหร่ ให้ไปวิ่งเลนซ้ายไว้นะคะเนาะ เพราะว่าเลนกลางบอกให้ไปทางซ้ายสองซ้ายที่มันมีลูกศรสีเขียวคือเลนสองเลนนี้เปิด ส่วนเลนกลางให้ไปวิ่งเลนซ้าย ส่วนขวามือสองอันปิดนะคะ ส่วนใหญ่แบบนี้ถ้ามีแบบนี้อ่ะก็คือจะมีอุบัติเหตุข้างหน้าหรือว่าอาจจะซ่อมทางหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ เพราะฉะนั้นพวก Signal Control พวกนี้สังเกตไว้ดีๆนะคะ จะเขาจะคอยบอกเราอยู่ตลอดการเดินทางนะคะ เช็คเวลาจะเดินทางไกลก็อย่าลืมหาเส้นทางสำรองไว้ด้วยนะ เพราะว่าประเทศนี้เป็นอะไรไม่รู้ ไปไหนก็บล็อกทางบล็อกทางซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นจำเป็นมากๆจะต้องมีแผนสำรองนะคะ เคยนะคะ แอนเคยเดินทางไปลอนดอนเนาะ แล้วไม่ไม่ได้คิดเลย ไม่ได้คิดเลยว่าจะต้องมีแผนสำรอง กลายเป็นว่ามอเตอร์เวย์ปิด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  จากใช้เวลาแค่สามชั่วโมงอะ double ไปเลยนะคะ กลับบ้านถึงเที่ยงคืน ด้วยเหตุที่ว่ามอเตอร์เวย์ปิดปิดปิดแล้วเราไม่ได้มีแผนสำรอง เพราะฉะนั้นการเดินทางไกลจำเป็นนะคะจำเป็นมากๆ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าอย่างที่เรารู้กันอะเวลาเราเดินทางไปมอเตอร์เวย์อะเราไม่มีทางทางอื่นไป เวลาไปทางอื่นคือมันไป ไกลเลย มันมันคนละทิศเลย แล้วมันก็จะแบบหลงไปไกลเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแผนสำรองสำคัญมากๆนะคะ ก็ขอให้โชคดีสอบผ่านง่ายๆกันทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้คนสอบทุกคนเนาะ ให้ทำจิตเบาๆก่อนเนาะ เหมือนกับว่า เฮ้ย จะเอา จะเอาต้องเอาให้ได้นะคะ สะสมแค่วันละห้าข้อสิบข้อ สองเดือนก็เต็มที่แล้วไปบุ๊กสอบได้เลย เอาแบบเป๊ะๆนะ ไอ้วันละห้าข้อสิบข้ออะ พอ พอแบบว่ามั่นใจแล้วลองบุ๊ก ถ้าตกแล้วให้บุ๊กใหม่ทันที เพราะหัวข้อที่เรายังเก็บไว้มันยังอยู่ ถ้าใครทิ้งคือต่อไปอยากได้อีก คือแบบ เอ้ย ไม่ไหว ทิ้งไป พอปีหน้าอยากได้ขึ้นมาอีก เริ่มใหม่ เสียเวลาไปอีกหนึ่งปี เพราะฉะนั้นให้มุ่งมั่นไปเลยนะคะ ให้เวลาตัวเอง สี่เดือนนี้ ห้าเดือนนี้ หกเดือนนี้ เอาให้ได้ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ หนึ่งคนทำได้ทุกคนทำได้เหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นเอาจิตไปแตะเบาๆก่อนว่าจะเอาใบขับขี่ ตกบุ๊กใหม่ทันที ตกบุ๊กใหม่ทันที คนประเทศอังกฤษเองเป็นคนอังกฤษแท้ๆ สอบตก เก้าสิบสอง รอบ ยังไม่ละความพยายาม เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ภาษาบ้านเมืองเรา ที่เราทุกคนทำอยู่ให้มั่นใจตัวเองก่อนว่าโคตรเก่งแล้วนะคะ คือมีความตั้งใจอ่ะ ขอแค่ตั้งใจจริงอ่ะ อ่านหนังสือไม่ออกก็สอบได้นะคะ เป็นกำลังใจให้คนสอบทุกคนนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะหาไขข้อข้องใจมาฝากอีกเรื่อยๆนะคะ เป็นกำลังใจให้คนสอบทุกคนนะคะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ